สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์การนำรถนะคะ มาล้างอยู่ที่เพชรคาแคร์ค่ะ อันนี้พี่ยุนะคะเจ้าของเพชรคาแคร์ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพชรคาแคร์นะคะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับพี่ยุค่ะเจ้าของเพชรคาแคร์นะคะ ระหว่างที่อาจารย์รอรถนะคะกำลังล้างอยู่อย่างสะอาดสะอ้านนะคะ เราก็มาสัมภาษณ์พี่ยุหน่อยร้านเพชรคาแคร์นี่พี่ยุเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมาได้2 ปีกว่าแล้วค่ะ
ก็แสดงว่าเปิดในช่วงที่หลังโควิดมาไม่นานใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงอะมาเปิดในช่วงวิกฤตนะคะ
อ๋อก็บังเอิญว่าเราต้องการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
แล้วมีกี่สาขาคะพี่
มีสองสาขาค่ะ
อยู่ที่ไหนบ้างคะ
สาขานี้คือสาขาที่หนึ่งนะคะเพชรคาแคร์แสนสุขสาขาที่สองอยู่ที่มณีแก้วค่ะ
ค่ะ สาขาเนี้ยถ้าเราจะมาใช้บริการลองบอกที่ตั้งหน่อยค่ะ
เพชรคาแคร์แสนสุขนะคะก็คือจะเป็นเส้นข้าวหลามขาเข้ากรุงเทพอยู่เยื้องตลาดปลาบางแสนแล้วก็อยู่ปากทางเข้าวัดแสนสุขค่ะ
หาไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็มีที่ที่สามารถมองเห็นได้เพราะว่ามันจะตรงกับสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้ที่กำลังดังมากนะใครมาเที่ยวที่ต้องผ่านเราและอีกสาขาหนึ่งนี่บอกว่าตรงมณีแก้วนี่ฝั่งทางนู้นใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะ มณีแก้วก็คือไปเส้นหมู่บ้านมณีแก้วเนาะแล้วก็ร้านเราก็จะอยู่ข้ามทางรถไฟไป
ค่ะ
ซ้ายมือก็จะมีเทนมาร์เก็ตใช่ไหมคะเรามองขวาไว้มองขวาข้ามทางรถไฟไปปุ๊บเราจะเจอร้าน
ค่ะ
Coffee Train เพชรคาแคร์จะอยู่หลัง Coffee Train
เรียกได้ว่าถ้าไปนั่งล้างรถตรงนั้นก็อุดหนุน Coffee Train ได้เลย
ก็ได้เลยก็คือแชร์ช่วยกัน
ค่ะดีมากเลย
แบ่งปันแบ่งปัน
เป็นการทำธุรกิจที่เราช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่ายุคนี้เราจำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องจับมือกัน แล้วก็ร้านเพชรคาแคร์เนี่ยเข้ามาอยู่ใน D community ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละก็เป็นการทำการตลาดบนโลกออนไลน์อีกเช่นทางหนึ่งทีนี้ถามก่อนราคาของที่นี่นะคะ ถ้ามาใช้บริการมีกี่ราคาบ้างคะ
ก็มันก็จะมีราคาลดหลั่นกันไปเนาะอย่างมอเตอร์ไซค์ก็คือเริ่มต้นที่100 บาท
ค่ะ คันละ100 บาท
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็เริ่มต้นที่200ล้างอัดฉีด
ค่ะ 200คือ ค่ะคุณ
ดูดฝุ่นด้วยดูดฝุ่นด้วยค่ะ
เหมือนที่ของอาจารย์การทำอยู่
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใหญ่ขึ้นมานิดนึงอย่างเช่น
ค่ะ
CRV เนาะคันใหญ่ๆก็จะ250 ล้างดูดฝุ่น
ค่ะ 200 ค่ะอาจารย์การเคยใช้บริการแล้วค่ะสะอาดเอี่ยมกริบเลย และยิ่งกว่านั้นนะคะ ตอนนี้พี่ยูค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้โปรนั้นคืออะไรคะพี่ยู
โอ้นั้นเหรอคะถ้าเกิดว่าเราล้างรถใช่ไหมคะออกไปปุ๊บเจอฝน
ค่ะ ว้าว
นะคะเราใช้กลับมาล้างใหม่ในวันรุ่งขึ้น
แจ็คพอตมากเลยนะพี่ล้างเสร็จเอี่ยมเลยเจอสายฝนสาดซัดพี่ยูเตรียมให้เลย
ใช่ค่ะแต่ ใช่ค่ะแต่มีแต่นะคะต้องกลับมาล้างภายในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าหลังจากนั้นนะคะอดค่ะ
ค่ะ โอ้ยได้เลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นโปรนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะเพชรคาแคร์ เพชรคาแคร์ค่ะ